Okay, let's go.
ดีเลยมาก
5 4 3 2อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เป็นยังไงความรู้สึกค่ะแต่ละคนที่ได้มาสวมชุดผ้าไทยในงานลอยกระทงนี้บ้าง อ่ะแล้วตัวเองเป็นชุดอะไรด้วย
เออ ค่ะก็วันนี้ได้มาร่วมงานไอคอนสยามนะคะเป็นวันลอยกระทงก็เลยได้ใส่ชุดเป็นไทยอมรินทร์ค่ะยังจำได้อยู่ <laughs> ค่ะก็รู้สึกว่าภูมิใจนะคะที่แบบว่าได้โดนรับเลือกมาเป็นตัวแทนของช่องสามนะคะได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณทางไอคอนสยามก่อนเลยค่ะที่เลือกพวกเราให้มาสวมชุดไทยในวันนี้สำหรับนิ้งก็สวมเป็นชุดไทยจักรีค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วพอสวมชุดนี้ก็รู้สึกเลยว่าโอ้โห งามแบบไทยสุดๆค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนจะไม่ตื่นเต้นนะเพราะวันนี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรมีทั้ง คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานลอยกระทงที่ไอคอนสยามปีนี้นะคะแล้วก็ได้สวมใส่ชุดไทยด้วยซึ่งจริงๆเราก็จริงๆก็มีโอกาสได้ใส่บ้างกันอยู่แล้วทั้งในละครหรืออะไรเพราะเราก็เล่นพีเรียดกันมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ชุดแบบเนี้ยมันแบบมัน special เนาะมันแบบ
ใช
มัน่ดูเป็นแบบเป็นทางการสวมปุ๊บเราจะต้องแบบ
ตัวตรงสวยสง่า
สวมวิญญาณความเป็นหญิงไทยความแบบสง่างามอะไรทุกอย่างเรียบร้อยใดๆอะไรเงี้ยรวมถึงเครื่องประดับด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นของแท้
ของแท
พี่ๆเขาบอกว่าเป็นของแท้มูลค่า
้ ใช่
หลายแสนหลายล้านบางคนก็เป็นล้านนะ
คือ แปดคนรวมกันมูลค่าประมาณ100 ล้านนะคะ
เวลาไปห้องน้ำก็คือต้องมีคนไปดูแลด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ใช
ให้เดิน
่
รอบไปไหนเลยนะ
ใช่
ไม่ได้ห่วงพวกเรา
ไม่ได้ห่วงพวกเราแต่ห่วง
ห่วงเครื่องประดับ
ประทับ
<laughs> ชุดและเครื่องประดับใช่ค่ะ
พอทราบที่มาที่ไปของชุดไหมคะว่าการตัดเย็บการถักอะไรมันพิเศษยังไงบ้าง
อืม
ก็ ของชุด
มือใช่ไหม
น่าจะต้องปักมือค่ะเพราะว่ามันงานแบบละเมียดละเอียดมากซึ่งแบบ
ใช่ค่ะ
น่าจะทอจักไม่ได้อะแต่ว่าทุกทุกทุกชิ้นทุกฝีได้อะไรเงี้ยคือต้องนั่งทอมือคนถักนี่คือแบบตาแตกแล้วนะ เป็นงานละเอียดค่ะเพราะว่าชุดไทยแต่ละชุดกว่าจะได้มาก็คือเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีมูลค่าแล้วก็แบบ
ใช่ เป็นงานละเอียด
มันมันควรค่าเออมันมีคุณค่าใช่ทั้งในงานฝีมือ
ใช่ มีคุณค่าทางใจด้วยฝีมือด้วย
ใช่ค่ะ
การออกแบบ ต่าง
อืมค่ะ
พูดถึงการปรับเปลี่ยน ในการ จัดงานลอยกระทงปีนี้นะคะก็มี เขาเรียกอะไรความรื่นเริงน้อยลงแต่ก็มีการอนุรักษ์เข้ามาอย่างเช่นผ้าไทย
อืม
จริงๆวันจริงๆวันเนี้ยสิ่งที่เห็นนะคะก็คือการที่แบบเราไม่ค่อยได้ลอยกระทงกันแล้วรู้สึกว่าเหมือนคนรุ่นใหม่อ่ะ
ค่ะ
เราจะช่วยเหมือนแบบรักษาแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราลอย ในออนไลน์อะไรอย่างงี้เนาะ ค่ะแต่ว่าก็ยังมีอย่างแบบพวกเราก็ยัง อะไรนะต่ออีก
ใช่
อนุรักษ์
ใช่ค่ะแล้วก็ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมของเราก็คือการลอยกระทงแล้ววันนี้นะคะก็ทำให้รับรู้เลยว่าพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ได้จากไปแล้วนะคะได้ให้อะไรกับคนไทยไว้บ้างค่ะทำให้เห็นถึงความงดงามแล้วก็ภูมิใจความสวยงามที่ส่งทอดกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืม ใช่ ค่ะอืมก็อย่างเหมือนจริงๆแล้วการลอยกระทงก็เป็นประเพณีหนึ่งที่สืบทอดกันมาอย่างรุ่นก่อนๆเราก็จะแบบ เอ้ย ต้องมาทำกระทงตั้งแต่สมัยแบบเรียนอย่างนี้เนาะจนมายุคปัจจุบันก็มีการแบบเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นอาจจะด้วยของการแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรืออะไรต่างๆค่ะแล้วก็ด้วยคนยุคใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แต่ว่าช่วงชุดไทยหรือว่าผ้าไทยอย่างเงี้ยมันเป็นของคู่กันกับงานลอยกระทงก็คือเหมือนงานการประกวดนางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะสมัยก่อนอะไรเงี้ยน่าจะแบบ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันซึ่งมันก็เชื่อมโยงกันมาอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาแบบเป็นเหมือนเป็นตัวแทนถ่ายทอดอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
เราก็เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเดี๋ยวนี้มาเมืองไทยมาเนี่ยแถวนี้เขาก็ใส่ชุดไทยกันเป็นไงบ้าง
อุ๊ยดีใจนะ
คนจีนคนพม่า
ประทับใจค่ะ
เออประทับใจคือมันดูน่ารักอะมันดูแบบว่า
ใช่ค่ะ
คือเราคนไทยกันเองเราอาจจะรู้สึกว่ามันเอ้ยมันแปลกๆมันไม่เหมาะเอออาจจะชินตาแต่พอเราเห็นชาวต่างชาติใส่แล้วรู้สึกเออภาคภูมิใจอะว่านี่แหละแบบ
เรา อาจจะชินตาแล้วกับการที่
มันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยจริงๆอะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็คือเหมือนพอเห็นอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ๊ยชาวต่างชาติเขาประทับใจในความเป็นไทยของเรารักในความเป็นไทยของเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคือความเป็นไทยของเรามันไปไกลมากค่ะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจประทับใจมันคือมันน่ารักแล้วก็ดูอบอุ่นอะค่ะ
อืม
มีใครอยากเพิ่มเติมไหมไม่มีเนาะโอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องนี้นะคะ
ต่อกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ